ครับสวัสดีครับ พี่ๆนะครับเพื่อนๆครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับ และช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่ นันทกรนะครับวันนี้พามาชม ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับผมอยู่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมเนื้อที่12ไร่ครึ่งนะครับ12ไร่2งานนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 2,500,000 บาทนะครับ2,500,000 บาทนะครับผม ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดทางลาดยางนะครับถนนลาดยางทางเข้าน้ำตกโกกอีดกนะครับ หน้าติดลาดยางก็ยาวประมาณสัก170 เมตรเลยนะครับด้านข้างติดคลองนะครับของน้ำที่เห็นอยู่นะครับผมนะติดคลองน้ำยาวประมาณ300 เมตรเลยนะครับผม300 เมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะล้อมรอบนะครับผม ทำเลดีมากครับแปลงนี้นะครับอยู่ติดถนน สายเข้าน้ำตกโกกอีดก สายเข้าแหล่งท่องเที่ยวนะครับของตำบลชะอมเลยนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับยาว170 เมตรเลยนะครับผม แปลงนี้สวยมากๆนะครับเป็นที่ดิน ไม่ต้องถมนะครับถมไว้แล้วนะครับ ถมไว้แล้ว ตอนนี้ที่ดินก็มีการเช่า ทำแผงไม้ล้อมนะครับผมแผงไม้ล้อมนะครับผม เนื้อที่12ไร่2งานนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ 2,500,000 บาทนะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผม นี่นะครับด้านข้างจะติดคลองลักษณะนี้นะครับผมเดี๋ยวจะแผนกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับติดคลองลักษณะนี้นะครับยาว300 เมตรกันเลยนะครับผม นี่นะครับด้านข้างนะครับด้านข้างของพื้นที่แปลงของเรานะครับผม เนื้อที่12ไร่2งานนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ 2,500,000 บาทนะครับผมตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่ นันทกรนะครับ นั่นนะครับทางด้านหน้านะครับจะเห็นที่รถวิ่งอยู่นะครับ ติด ลาดยางนะครับถนนลาดยางนะครับสายไปน้ำตกโกกีดกนะครับนี่นะครับ ติดถนนนี่ยาวประมาณ100กว่าเมตรเลยครับ170 เมตรนะครับผม ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับแปลงนี้สวยมากครับเหมาะทำธุรกิจ ได้หลายอย่างนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ของเรานะครับด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ เข้าไปแหล่งท่องเที่ยวก็ไม่ไกลนะครับไปนิดเดียวนะครับติดถนนสายหลักด้วยนะครับแปลงนี้ นะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ12ไร่2งานนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ 2,500,000 บาทนะครับ 2,500,000 บาทนะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผมสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับนี่จะบินให้ดูรอบๆที่แปลงที่ของเรานะครับนี่เป็นลักษณะนี้มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับติดถนนนะครับ เหมาะทำธุรกิจค้าขายนะครับหรือซื้อไปเก็บไว้ก็ได้นะครับแปลงนี้นะครับทำเลสวยมากๆเลยนะครับ ติดถนน ลาดยางนี่สายเข้าไปเที่ยวน้ำตกโกอิดกแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของชะอมนะครับลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ รีสอร์ทเยอะแยะนะครับข้างในนะครับ นี่ด้านแปลงของเรานะครับจะติด คลองน้ำด้านข้างนะครับยาวประมาณ300 เมตรนะครับนี่ในพื้นที่นี่จะทำเป็นแบบ เช่าทำไม้ล้อมนะครับตั้งไม้ล้อมขายนะครับผมพื้นที่ไม่ต้องถมนะครับพื้นที่ถมไปแล้วไม่ต้องถมเลยนะครับแปลงนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อที่12ไร่นะครับ12ไร่2งานนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ2,500,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 ไก่ นันทกรนะครับนี่นะครับด้านหน้าติดถนนแบบนี้เลยนะครับนี่ ติดถนนยาวเลยนะครับ ที่ดินก็สูงครับไม่ต้องถมเลยนะครับ สูงเสมอถนนสูงกว่าถนนนิดหน่อยครับผมนี่นะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับแหล่งท่องเที่ยว สำคัญของจังหวัดสระบุรีเลยนะครับนี่ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่12ไร่2งานนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ2,500,000 บาทนะครับ2,500,000 บาทเลยนะครับพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างติดคลองยาว300 เมตรนะครับผม คลองก็น้ำอย่างที่เห็นเลยนะครับน้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ ทำธุรกิจได้หลายอย่างมากนะครับตรงนี้ทำ เหมาะทำเลดีมากๆเลยนะครับ ทางผ่านของผู้คนที่จะผ่านเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับผม ถนนสายหลักเลยนะครับติดถนนยาวประมาณ100กว่าเมตร170 เมตรนะครับ อยู่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ โฉนดครุฑแดง12ไร่2งานนะครับไร่ละ2,500,000 บาทนะครับ2,500,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่ นันทกรนะครับผม นี่นะครับแปลงของเรานะครับ ครับสำหรับแปลงนี้ขอฝากไว้แค่นี้พบกันใหม่แปลงหน้าครับผมครับสวัสดีครับ